ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นตรงนั้นหรือเปล่าฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าGoogle Street View นะครับถ่ายภาพติดคนหนึ่งนะครับเป็นคนนอนอยู่ข้างถนนนะครับมันจะไม่น่าตกใจเลยนะครับถ้าเกิดมันเป็นอยู่แถวๆประเทศเราเนี่ยนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนเมาที่นอนอยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ที่นี่ต่างออกไปนะครับเพราะว่าที่นี่คือยาครุตเมืองที่หนาวที่สุดในโลก อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับที่นี่คือเมืองที่หนาวที่สุดในโลกนะครับตั้งอยู่ในรัสเซียนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าชายคนนี้นะครับไม่รู้ว่าชายหรือหญิงด้วยว่าเขาถูกเบลอร์นะครับผมมีภาพที่ไม่เบลออยู่ผมขึ้นให้ดูไวๆ นี่นะครับก็ stop ดูเอานะครับ ซึ่งนะครับอันนี้นะครับเป็นภาพที่ถ่ายตอนปี 2013 นะครับมี ชายคนหนึ่งนะครับเป็นชายแล้วกันนะครับชายคนหนึ่งนอนอยู่ข้างทางแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ประเด็นคือถ้าเกิดเราสังเกตไปด้านหลังตรงนั้นนะครับเป็นบ้านที่ ดูแบบบ้านไฟไหม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรืออันนี้อาจจะเป็นบ้านเขาและทำให้เขาไม่มีที่อยู่เขาจึงต้องมานอนตรงนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ที่นอนแน่ๆตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่า เขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นได้นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับคือเมืองที่หนาวที่สุดในโลกแล้วก็สภาพอากาศค่อนข้างจะเหวี่ยงมากๆเลยนะครับเมืองยาครุนะครับเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับตั้งอยู่ทางตะวันออกของภูมิภาคไซบีเรียในรัฐซาฮาของประเทศรัสเซียที่นี่นะครับมีอุณหภูมิแปรผันเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจมากๆเลยครับถ้าเกิดเมืองนี้ร้อนนะครับจะร้อนถึง32องศาเซลเซียสนะครับแต่ถ้าเกิดมันหนาวแล้วก็นะครับมันสามารถติดลบนะครับไปถึง40องศาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามองจากมุมมอง Street View นะครับในเมืองนี้นะครับเราจะพบว่าริมแม่น้ำฝั่งนี้เป็นน้ำธารน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมันหนาวถึงขนาดนี้นะผู้ชมนี่คือภาพนะครับ confirm ความเยือกแข็งและเย็นเยือกของเมืองแห่งนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับดูดิ มันเย็นแบบว่าธารน้ำเป็นน้ำแข็งทั้งหมดทั้งเมืองเลยนะครับ มีตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองแห่งนี้นะครับห่างจากที่นี่ไปนะครับประมาณ925กิโลนะครับซึ่งมีผู้อาศัยอยู่ประมาณ500คนนะครับอุณหภูมิที่นั่นเคยวัดได้ต่ำที่สุดถึงลบ88องศาเซลเซียสนะครับทำให้เมืองแห่งนี้นะครับเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลกมีคำกล่าวของคนพื้นเมืองที่นี่นะบอกว่าเมืองของเขานะครับหนาวเย็นจะเยือกกว่าไปนั่งอยู่ในตู้เย็นนะครับเรียกได้ว่านั่งในตู้เย็นอย่างอุ่นสักกว่าเลยนะครับดังนั้นนะครับชายคนนี้นะครับหวังว่าตอนนี้คงจะเป็นหน้าร้อนและอุณหภูมิก็คงจะอยู่ที่32อะไรแบบนี้นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอุณหภูมินะครับแค่ตกไปถึงประมาณแบบ 4-5 องศาแล้วเขานอนอยู่ในชุดแบบนี้ทั้งคืนแล้วก็ มีสิทธิ์ว่าเขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วผมก็ไม่มีข้อมูลด้วยว่าเขาคือใครแล้วก็ไม่มีข้อมูลด้วยว่าเขายังรอดชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับหรือเขาอาจจะเป็นคนเมาที่มานอนตะปุอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับก็คิดกันไปทางนั้นแล้วกันนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่าบุคคลนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ ไงก็เอาใจช่วยเขานะครับหวังว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือพิกัดลึกลับในวันนี้นะครับอาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ก็มีพิกัดที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นปริศนาต่อไปตอนนี้เรายังไขปริศนาไม่ได้เลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะยากมากที่เราจะไขปริศนานี้ได้นะครับเราก็ดูกันไปแล้วก็คาดเดากันไปนะครับวันนี้มีประมาณนี้ใครชื่นชอบรายการนี้ที่จะมีพิกัดอะไรแบบนี้ให้ดูในทุกสัปดาห์เนี่ยสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับรายการพิกัดลึกลับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ